เสี่ยเน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นอีกหนึ่งมวยที่เป็นคู่กระแสมากๆนะครับ วันที่
อ่าฮะ
สิบธันวาอ่า
อืม
พูดถึงนาบิล วีนั่มมวยไทยหน่อยครับ
นาบิลณวันนี้เนี่ยที่เรากล้าประกบกับเขี้ยวพยัคฆ์เนี่ย
ครับ
ก็ มีความมั่นใจนะ ว่ามัน ยังไงมันก็ไม่มีไม่มีแพ้ขาดลอยหรอก เพราะด้วยรูปร่างก็ดีอะไรก็ดีถึงแม้ประสบการณ์จะสู้ไม่ได้ผ่านมวยมาสู้ไม่ได้ แต่ด้วยรูปร่างแล้วก็เด็กเนี่ย ถามว่าอาวุธเยอะ นาบิลเนี่ยอาวุธเยอะมาก มีหมัดมีถีบมีเข่าโอ้โหมันมันมันเป็นอะไรที่ณวันนี้ใครจะต่อยนาบิลเนี่ย ก็ไม่ใช่หาคู่ง่าย นะศักดิ์ศรียังไม่สู้เลยผมประกบแล้วนะศักดิ์ศรีกับนาบิลเนี่ยศักดิ์ศรีไม่สู้นาบิล นะ ขอตัวเดียวคืออย่าอย่าต่อยนาบิล ดังนั้นณวันนี้นะ ระดับศักดิ์ศรีเนี่ย ซึ่งชนะธงน้อยเนี่ย ยังไม่สู้นาบิล อะนะทางทางคุณสุดใจเนี่ย บอกว่าเขา เขาขอตัวเดียวเพราะฉะนั้นต่อยเขี้ยวพยัคฆ์เที่ยวนี้เนี่ยราคาเนี่ยเปิดห้าสอง เปิดห้าสองคนแทคนลองมีมีมีการเล่นเล่นได้เสียแล้วนะ นะเล่นคุยเล่นเล่นได้เสียแล้วนะ ผมแต่ผมเชื่อว่าขึ้นมา ไม่ถึงแน่นอนราคาเนี่ย พอเห็นรูปร่างแล้ว
ตอนที่ ห้าสอง นี่เอ่อน้ำหนักเท่าหรือว่าต่อแล้วครับ
อ่าต่อแล้วตอนนี้ตอนนี้ต่อแล้วนะต่อแล้วนะเปิดห้าสองใหม่ใหม่เปิดสามหนึ่ง
ต่อแล้วนะครับต่อแล้วนะครับ ครับ
ใหม่ใหม่เปิดสามหนึ่งพอเปิดมาอ่าน้ำหนักต่อสองปอนด์เนี่ยราคาห้าสอง
ครับ
มีคนลองมีคนต่ออ่าแล้วก็สองถึงห้าสองตอนนี้เหลือสองถึงห้าสองแล้วนะนั้นวันชกเนี่ย ผมเชื่อว่าราคาเนี่ย คนเล่นนาบิวเยอะ คนเล่นเล่นนาบิวเยอะแล้วก็ อย่างเขี้ยวพยัคฆ์เนี่ยชนะต้องชนะห้ายก แต่นาบิวมีโอกาสมีโอกาสน็อกเขี้ยวพยัคฆ์ ถ้าเล่นใครน็อกใครเนี่ยผมเชื่อว่า โอกาสนาบิวจะน็อกผมพยัคฆ์ไอ้เขี้ยวพยัคฆ์เนี่ย มากกว่าเขี้ยวพยัคฆ์น็อกนาบิว ดูว่าเที่ยวนี้ถ้าเผื่อนาบิวเนี่ยชนะเขี้ยวพยัคฆ์ได้เนี่ยเที่ยวหน้าต้องต่อยปล่อยขึ้นไปเลยต่อยกับพวกช่องช่อฟ้าเลย ช่อฟ้าเลยคมคมตักเลยต้องต่อยพวกนี้เลย อ่าอ่า ได้เสียแน่นอนคู่นี้ผมเชื่อว่าถึงเวลาวันนั้นน่ะคงคงคงเล่นเล่นกันเยอะคู่นี้กระแสณวันนี้เป็นกระแสที่ที่คนคนพูดถึงเยอะเหมือนกันคู่นี้นะอ่า
แวบแรกที่เฮียเห็นจะคิดไหมว่าไอ้น้องคนนี้มันจะต่อยได้ถึงขนาดนี้ แขนขาก็เล็ก แล้วก็ต่อยมวยมา สามสิบสี่ไฟต์ครับสามสิบกว่าไฟต์
เออตอนแรกไม่คิดไม่คิดไม่คิดว่ามันจะเก่งขนาดนี้นะ
ครับ
โอ้แต่พอประกบกับใครมันก็ชนะขาดชนะประกบใครก็ไม่มีราคาเล่นชนะขาดตลอดนะจนเป็นนักมวยที่หาคู่ยากมากๆคนหนึ่ง หาคู่ยากมากๆระดับมวยเกรดเอบางบางตัวยังไม่สู้ อะนะต้องถือว่าไอ้ศักดิ์ศรีนี่ ใกล้ๆเอแล้วนะ
ครับ
นะใกล้ๆเอแล้วนะยังไม่สู้อ่ะนะเพราะฉะนั้น ก็ออกมาเป็นคู่แปลก ซึ่งเป็นคู่แปลกซึ่งไม่มีใครคาดคิด ว่านาบิลจะต่อยคมเขี้ยวพยัคฆ์ ในไฟต์ต่อไป
แล้วก็ไม่น่าเชื่อด้วยว่าเสี่ยเน้าจะมองว่าถ้าใครจะน็อกใครเนี่ยโอกาสนาบิลผู้ชนะน็อกมากกว่าทั้งที่นาบิลไม่ใช่มวยหมัด
ไม่ใช่มวยหมัดแต่ว่า ถามว่าจุดจุดจุดอ่าจุดอ่อนของเขี้ยวพยัคฆ์เนี่ยกับนาบิลเนี่ยเขี้ยวพยัคฆ์มีจุดอ่อน
เหมือนที่เราเคยเห็นเขี้ยวพยัคฆ์ต่อยกับช่อฟ้าต่อยกับน้ำมูลเล็ก
ถูกโดนน็อกอ่าโดนน็อกอ่ะ อ่าแต่นาบิลนี่ยังไม่มีจุดอ่อนเลยเตะขาก็ไม่เจ็บอ่ามันเป็นอะไรที่เห็นอยู่แล้วว่ามันมันไม่มีจุดอ่อน แต่เขี้ยวพยัคฆ์มันยังมีจุดอ่อน อ่าที่โดนโดนอาวุธแล้วบางทีโดนน็อกเฉยๆไง
ถ้าถามเป็นข้อมูลนี่ในอดีตเฮียเคยเห็นแบบนี้ไหมครับเสเคยเห็นแบบนี้แบบแบบนาบิลทรงแบบเนี้ยในอดีตมีมวยที่แบบแบบแบบนี้ไหม
ก็ถ้าถ้าถ้าให้ผมเทียบก็คือดีเซนดีเซนน้อยอ่ะ เป็นมวยเข่าที่ไม่มีจุดอ่อนเลยนะ ยังไม่เห็นจุดอ่อนของนาบิลเลยตรงไหน อ่าแต่อาจจะว่ามันยังไม่ได้เจอเจอกับมวยมวยมวยเกรดเอ
ครับ
นะแต่เที่ยวนี้เจอมวยเกรดเอแล้วนะถ้าต่อยมาแล้วจะเห็นเลยว่าเวลาโดนอาวุธของเขี้ยวพยัคฆ์เนี่ยจะมีจะให้เห็นว่ามีจุดอ่อนตรงไหนหรือเปล่า ที่ผ่านมาก็เห็นดีเซนน้อยเนี่ย ไม่มีจุดอ่อนเลยคางก็ดีขาก็ไม่ขาก็ดีไม่มีจุดอ่อนเลยนี่แหละคล้ายๆกันเลยนาบิลกับดีเซน้อย อ่า
ขอบคุณครับ
ครับครับ